สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะฮะ เป็นแนวคิดจากเอ่อข้อความออนไลน์อันหนึ่งชื่อ A Message from Your Future Self มันจะชวนให้เรามองเรื่องเอ่อเสียงนำทางข้างในตัวเราเนี่ย กับเรื่องการเติบโตอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แนวเอ่อวิทยาศาสตร์จ๋าๆนะคะ แต่เป็นเหมือนไอเดียเชิงปรัชญามากกว่า
ใช่ใช่ น่าสนใจดี เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองเอ่อทำความเข้าใจดูว่าไอแนวคิดที่ว่าเราเชื่อมต่อกับตัวตนในอนาคตที่แบบสุขุมกว่าเราตอนนี้ได้เนี่ย มันจะมาช่วยเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหา หรือว่าความท้าทายต่างๆ ในวันนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในข้อความนี้ คือเขาไม่ได้พูดถึงการเดินทางข้ามเวลาอะไรแบบนั้นเลยนะ แต่มันชี้ไปที่เรื่องเอ่อปัญญาญาณภายในตัวเราเองมากกว่า แล้วก็มีความอดทน การยอมรับตัวเองเข้ามาเกี่ยวด้วย พวกเนี้ยเป็นแก่นที่เขาเน้นย้ำเลยค่ะ เขาเสนอว่ามันมีตัวตนที่แบบฉลาดกว่า รอให้เราเชื่อมต่ออยู่แล้วตอนนี้เลย
เอาล่ะครับ ตรงนี้แหละน่าคิดเลย ตัวตนในอนาคตที่สื่อสารกับเราเนี่ย มันทำงานยังไง คือไม่ใช่เสียงกระซิบจากอนาคตจริง ๆ ใช่ไหมครับ แล้วมันจะเอ่อช่วยนำทางเราจริง ๆ ได้ยังไง
ไม่ใช่เสียงกระซิบแบบนั้นเลยค่ะ แต่เขาใช้คำว่าเหมือนเป็นการปลุกการระลึกรู้นะคะ
ปลุกการระลึกรู้
ใช่ค่ะ awaken your remembrance แต่ไม่ใช่ความทรงจำนะ คือเป็นความรู้หรือปัญญาญาณที่มันลึกกว่าความคิดปกติของเรา
อ๋อ
จุดสำคัญที่เขาเน้นมากๆ คือ ช่องว่างระหว่างความคิด ความเงียบสงบข้างในนะคะ ไม่ใช่แค่เงียบๆเฉยๆนะ แต่เป็นพื้นที่ให้เราได้ยิน หรือเออรับรู้การนำทางนี้ได้ชัดขึ้น
อืมอืมอืมเข้าใจแล้วครับ ก็คือต้องหาความสงบภายในเพื่อฟังเสียงที่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เสียง แต่เป็นการรับรู้ที่มันชัดขึ้นมา แล้วไอ้ประเด็นเรื่องพื้นที่ระหว่างกลางล่ะครับ ที่เขาพูดถึงเวลาที่เรากำลังเปลี่ยน แต่ยังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ย ฟังดูมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ อืม ไม่ค่อยสบายใจหรือเปล่าครับ มันดูเคว้ง
ใช่ค่ะ ถ้ามองแบบผิวเผินๆมันก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ แต่ข้อความเนี้ยเขาชวนให้มองใหม่เลยค่ะว่าไอ้พื้นที่ระหว่างกลางเนี่ยมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะ ไม่ใช่ความว่างเปล่าด้วย แต่เป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวที่สำคัญมาก
ๆก่อร่างสร้างตัว
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนดักแด้ไงคะ ที่ข้างนอกดูนิ่งๆ แต่ข้างในนี่คือโอ้โห เปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลย พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกรอคอยจากที่อาจจะหงุดหงิด มันจะกลายเป็นความไว้วางใจในกระบวนการที่เรามองไม่เห็นมากกว่าค่ะ
โห การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ ทำให้ความไม่แน่นอนมันดูมีความหมายขึ้นมาทันที แต่ว่าการไว้วางใจแบบนี้เนี่ยมันไปเชื่อมกับแนวคิดเรื่องการอนุญาตหรือ allowing ที่เขาพูดถึงยังไงครับ ฟังดูเผินๆมันอาจจะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยหรือเปล่า แล้วมันจะสมดุลกับการลงมือทำจริง ๆ ในชีวิตได้ยังไง
คำถามดีมากเลยค่ะ การอนุญาตในบริบทนี้นะคะ คือมันไม่ใช่การนิ่งเฉย รอฟ้าประทานอะไรแบบนั้น แต่มันคือการเคลื่อนไหว การลงมือทำที่มาจากความชัดเจนข้างในตัวเราเอง ไม่ใช่การดิ้นรนเพราะความกลัว หรือเพราะรู้สึกว่าขาดแคลน ลองนึกภาพเหมือนเราจูนเครื่องวิทยุอะค่ะ เราปรับจูนคลื่นข้างในของเราก่อน คือความคิด ความรู้สึก ความเชื่อ ให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริง
อ๋อ จูนข้างในก่อน
ๆ ใช่ค่ะ แล้วค่อยลงมือทำจากจุดนั้น มันจะเป็นการดึงดูดเข้ามามากกว่าการวิ่งไล่ตาม เป็นการเปิดรับโอกาสที่มันสอดคล้องกับตัวตนจริง ๆ ของเรา ไม่ใช่พยายามไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โห ฟังแล้วแบบ แนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงคือการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราออกไป แทนที่จะเป็นการพยายามสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา อันนี้มันกลับมุมกับแนวคิดพัฒนาตัวเองส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินมาเลยนะครับ เหมือนกับว่าให้หันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่แล้วข้างใน แทนที่จะไปพยายามไขว่คว้าหาสิ่งที่อยู่ข้างนอก
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือแก่นของมันเลย คือการกลับมาเชื่อมต่อกับความจริงข้างในกับเสียงของตัวเองจริง ๆ ที่บางทีมันอาจจะถูกเสียงรบกวนข้างนอกกลบไปหมด การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงตามแนวคิดนี้นะคะ ไม่ใช่การพยายามเป็นตามอุดมคติที่สังคมบอกว่าดี แต่คือการเป็นหรือ embody ตัวตนตามธรรมชาติของเราที่มันมีอยู่แล้ว ซึ่งจริง ๆ มันสุขุมมากกว่า มีปัญญามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
สรุปแล้วประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คืออย่างแรก การฟังเสียงข้างในเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการระลึกรู้ที่จะเกิดขึ้นในความเงียบ
ใช่ค่ะ
สอง. คือการไว้วางใจในกระบวนการ แม้แต่ในช่วงที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เพราะนั่นอาจจะเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวที่สำคัญ
อืม ใช่เลยค่ะ
และ สาม คือการเปลี่ยนจากการดิ้นรนแบบเดิมๆ มาเป็นการอนุญาต หรือเปิดรับสิ่งที่มันสอดคล้องกับตัวเราจริง ๆ จากความรู้สึกที่ว่าเราคู่ควรอยู่แล้ว
ครบถ้วนเลยค่ะ และจากเนื้อหาที่เขาบอกว่า ตัวตนในอนาคตจริง ๆ ไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่เราเข้าถึงได้ผ่านการตระหนักรู้ ผ่านความสงบในปัจจุบันนี้แหละ อันนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายให้เราไปลองคิดกันต่อนะคะว่า แล้วการปรับเปลี่ยนมุมมองเล็ก ๆ น้อยๆในแต่ละวัน หรือการที่เราใส่ใจกับปัจจุบันขณะให้มากขึ้นอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าถึงปัญญาญาณภายในที่ว่านี้ได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง เพราะเขาปิดท้ายไว้ดีมากเลยนะคะว่า การมีสติในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง presence changes everything ซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่เอ่อเราลองเอาไปสำรวจต่อในชีวิตประจำวันของเราดูได้นะคะ
ครับผม น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ